ก๋วยจั๊บ หืม อร่อยค่ะ อร่อย ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ขนมจีนอบแห้งนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ เราแกะกล่องกันแล้วนะคะ ดูข้างในกันค่ะ ก่อนที่เราจะเปิดเราก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ของก่อนของที่จะมาถึง ของมาถึงสามวันแล้วค่ะ แต่เราเพิ่งแกะนะคะ นี่ค่ะทุกคนมาดูค่ะ จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ สองห่อนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือสองห่อ จะมีขนมจีนนะคะ เส้นขนม อ๋อ อันนี้ก๋วยจั๊บค่ะทุกคน พูดผิดนะคะ ก๋วยจั๊บสามห่อ แล้วก็จะมีขนมจีนอบแห้งค่ะ ทั้งหมดนะคะ เก้าห่อค่ะทุกคน จะมี สิบสอง สีม่วง เดี๋ยวเอาออกให้ดูเลยค่ะ มีสีม่วง สีขาว สีขาวสามนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็จะมีสีเขียวนะคะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่แหละค่ะ ทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองทำก๋วยเตี๋ยวเรือต้มใส่ลูกชิ้นดูค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ของที่เราสั่งมาก็จะใช้ได้นานนะคะ เราช่วงนี้มันโควิดเลยไม่กล้ากินเส้นขนมจีน ที่ตลาดนะคะ เราก็เลยสั่งเส้นขนมจีนอบแห้งมาทำกินเองนะคะ ประกอบอาหารเองทุกอย่างนะคะ เพื่อป้องกันหลายๆอย่างนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ น้ำที่เราต้มนะคะ ใส่ลูกชิ้น พอประมาณค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะอ่ะเราเทน้ำเพิ่มไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะทุกคน เครื่องปรุงเขาก็จะมีนะคะ เป็นน้ำต้มยำนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เราก็เทลง กินง่ายๆแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวน้ำซุปนะคะ อันนี้เขามีพร้อมทุกอย่าง อืมหกทุกคน เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นลงไป เขาน่าจะกะมาพอดีเลยค่ะทุกคน ถ้าน้ำมันน้อยเดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำเพิ่มลงไป ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น น้ำพริกเผา ถั่วนะคะ เยอะไป มันจะเป็นรสรสต้มยำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่รสต้มต้มยำ เสร็จแล้วก็กระเทียม กระเทียมเจียวนะคะ โรยต้นหอมลงไป นะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวเราคลุกนะคะ คลุกให้เข้ากัน อืม สุดยอด สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ อืม โอเคค่ะ รสชาตินะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามนี้นะคะ เข้มข้นค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยว แล้วก็หวาน แล้วก็เข้มข้นค่ะ อร่อยค่ะ แล้วเราไปดูก๋วยจั๊บต่อค่ะ ก๋วยจั๊บลงไป อันนี้เครื่องปรุง เราจะต้มแค่สองห่อนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องทีหลังนะคะทุกคน อันนี้เครื่องปรุงของเขานะคะ เครื่องปรุงของเขาจะมี อันนี้ พริกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแล้วก็รสดี นี่จะเป็นกระเทียมเจียว แล้วก็พริกนะคะ พริกขั่วนะคะ เครื่องปรุงของเขาก็มีแค่นี้แหละค่ะทุกคน เอ๊ะ ถุงนี้เขาเรียกอะไร อันเดียวกันเนาะ จะมีสองถุงมาให้นะคะ เดี๋ยวเราต้มเสร็จเราค่อยเอาเครื่องลงแล้วเราค่อยปรุงค่ะ หมูยอลงนะคะ ลูกชิ้นนะคะ ต้มลงไปนะคะทุกคน ต้นหอมผักชีลงนะคะทุกคน เราอาจจะต้มนานไปหน่อยนะคะ จริงๆห้ามต้มนานนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ นี่จะเป็นรสดี เดี๋ยวเราอีกห่อหนึ่งเราจะยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อน เราใส่พริก เสร็จแล้วเราจะไปคลุกเข้ากันก่อน อันนี้ก๋วยจั๊บสองห่อนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ กระเทียมเจียวเราก็จะใส่ทั้งสองห่อเลย เพราะว่าจะเพิ่ม จะเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แค่นี้ก๋วยจั๊บเราก็น่าทานแล้วค่ะ แต่เราลองชิมดูนะคะทุกคน เส้นอาจจะนั่นนิดหน่อย หืม อร่อยค่ะ อร่อย เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะตักใส่ชามแล้วนะคะ เส้นอาจจะเละนิดนึงนะคะ เราต้มน้ำจริงๆประมาณสิบ สิบนาทีก็น่าจะได้นะคะ แต่นี่เราต้มเกินสิบนาทีนะคะ เราต้มใส่หมูยอใส่ลูกชิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ก๋วยจั๊บนะคะ รสชาติเขาถือว่าผ่านค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย